สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาชวนทุกคนทำ ไก่ย่างนะคะ เป็นจริงๆอยากทำไก่ย่างแดงแต่แอนไม่มีสีค่ะ ก็เลยเป็นไก่ย่างธรรมดานะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ เป็นไก่ย่างข้าวเหนียว ข้าวเนี่ยหุงในหม้อหุงข้าวปกตินะคะ แล้วก็ไก่เนี่ยย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เพื่อนๆทำง่ายๆอร่อยด้วย ปริมาณส่วนผสมเดี๋ยวแอนจะพิมพ์ไว้ให้เพื่อนๆล่างคลิปเหมือนเดิมนะคะ ใช้ง่ายๆทั่วๆไป ถ้าเพื่อนๆอยากให้ไก่ มันนุ่มกว่าของแอนใช้เป็นเนื้อสะโพกนะคะ ของแอนเนี่ยเป็นอกไก่ล้วนนะคะเพื่อนๆ มันก็จะแห้งนิดนึง แต่ว่าแอนกำลังคุมน้ำหนักนิดนึงเนาะ ก็เลยต้องเป็นอกไก่จะได้ไม่มีน้ำมัน อันนี้จะตำสามเกลอก่อนนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทย เพื่อนๆใช้เป็นพริกไทยขาวก็ได้นะคะ แต่ว่า บ้านแอนชอบพริกไทยดำเนาะ แอนว่ามันหอมมากกว่ากัน ก็เลยจะใช้เป็นพริกไทยดำ ก็ตำทุกอย่างให้ละเอียดดีแล้วก็ไปหมักกับไก่นะคะ ไก่ในแอนหั่นไว้แล้ว ทั้งหมดวันนี้แอนใช้ 1 กิโลนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ มีน้ำมันหอย หอยนางรม ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ เพื่อนๆมีแค่นี้ ส่วนผสมง่ายมาก สูตรนี้ออกหวานหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าไม่ชอบหวานเนี่ยก็ปรับได้นะคะ ลดน้ำตาลลงอีกได้ เสร็จแล้วก็จะคลุกเคล้าจะขยำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วจะปิดแรปพักไว้ แอนเอาไปพักในตู้เย็นนะคะ เพื่อนๆ ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง หรือถ้ามีเวลา หมักไว้ข้ามคืนก็จะเข้าเนื้อดีนะคะ แต่ว่าของแอนแค่ 1 ชั่วโมง นี่ค่ะ ระหว่างรอก็จะมาหุงข้าวเหนียวเลยนะคะ แอนก็ซาวข้าวปกติแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้แช่ข้าวเหนียวแต่อย่างใดนะคะ หม้อหุงข้าวแอนก็หม้อหุงข้าวทั่วไปเลย ไม่ได้มีโปรแกรมหุงข้าวเหนียวแต่อย่างใดเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะใส่ข้าวลงไป ปริมาณข้าวกับน้ำเท่ากันค่ะ ถ้าใช้ถ้วยไหนตวงข้าวก็ใช้ถ้วยนั้นตวงน้ำนะคะ ก็คืออันเนี้ย ข้าวสารเหนียวเนี่ย2ถ้วย น้ำก็2ถ้วยเหมือนกัน แล้วแอนไปเก็บดอกอัญชันของพี่ข้างบ้านมา เอามาใส่ในข้าวนะคะ สีจะได้เป็นสีม่วงๆอ่อนๆนะคะ แค่นี้เองแล้วก็ กดหุงปกติเลยค่ะ แอนหุงข้าวเหนียวแบบนี้ตลอดนะคะ แอนนึ่งข้าวเหนียวไม่เป็นค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ออกมานุ่มดีนะคะ นี่ค่ะ ระหว่างรอก็เอาไม้มาแช่น้ำนิดนึงนะคะ เวลาที่เราย่างจะได้ไม่ไหม้ นี่ค่ะ ไก่ของเราได้ที่แล้วก็มาเสียบไม้ ทีนี้เนี่ย คือเวลาเสียบไม้ค่ะเพื่อนๆ มันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะย่างกับเตาแบบไหนนะคะ ของแอนเนี่ยทำไม้ใหญ่ๆไปเลย เพราะว่า แอนย่างในเตา ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ มันก็จะกำหนดความแรงของ ความร้อนได้เนาะ ถ้าเป็นเตาถ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะ ทำไม้เล็กๆหน่อย บางๆหน่อยอะค่ะ จะได้ปิ้งสุกง่ายๆเนาะ แต่ว่าของแอนทำในหม้อทอดก็ไม่มีปัญหา แอนก็จะทำหนาๆไปเลย ก็คือประมาณว่าคนละไม้2ไม้ก็คืออิ่มอะค่ะ แล้วที่เหลือก็เก็บไว้ นี่ค่ะ เสียบไปเลย เสร็จแล้วก็ ตอนอบเนี่ยค่ะ แอนใช้ไฟ 200 นะคะเพื่อนๆ ใช้ไฟ 200 เข้าไปรอบแรก 8 นาทีนะคะ มันใส่ได้แค่ 4 ชิ้นนะคะ ของแอนจะใส่ได้แค่ 4 ชิ้น หม้อของแอนมัน 5.5 ลิตรนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อบ 208 นาที แล้วก็เอาออกมากลับด้านนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปอบใหม่ที่ไฟเท่าเดิม คือ 200 เหมือนเดิม อีก 8 นาทีค่ะ ของแอนพอดีนะคะ จริงๆจะอบกับเตาอบก็ได้นะคะ เพื่อนๆ อบกับเตาอบก็น่าจะใช้ไฟแบบแรงๆไปเลย ประมาณ 230 อะไรเงี้ย แล้วรอดูเอานะคะ ต้องคอยดูเอาว่า สักกี่นาทีอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วเรียบร้อย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ง่ายมาก อร่อยด้วยค่ะ แต่ส้มตำนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ข้าวเหนียวนุ่มนะคะ เพื่อนๆ นุ่มมาก หอมมาก เนี่ยค่ะ แอนก็ใช้วิธีนี้กับข้าวเหนียวตลอดเลย แล้วก็ที่เหลือเนี่ย แอนก็จะแพ็คแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ ข้าวเหนียวอะค่ะ เวลาที่จะอุ่นก็เอามาเข้าไมโครเวฟ มันก็จะนิ่มเหมือนเดิม แล้วก็กินได้เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ